สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะฮะเราก็จะมา Review นะฮะเป็นอุปกรณ์ที่ผมเอาไว้ใช้อัดเครื่องเกม WiiU นะครับที่ทุกคนสงสัยว่าเฮ้ย พี่บูธอัดเกม WiiU ยังไงนะฮะก็คืออุปกรณ์ตัวนี้นั่นเองนะฮะคือชื่อว่า Avermedia Capture HD 2 นะฮะก็ทางด้านขวาล่างนะครับ ก็จะบอกนะครับว่าอัดอะไรได้บ้างนะครับ ก็มีเครื่อง WiiU นะครับ PS3 PS4 Xbox 360 แล้วก็ Xbox One นะครับ อะไรที่ใช้พวกสาย HDMI นะครับอัดได้หมดเลย ในราคามือหนึ่งที่ผมซื้อไว้นะครับ ก็คือราคาอยู่ที่ประมาณ 9,000 บาทครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะบอกว่ามันอัดได้เป็นแบบ Full HD นะฮะ แล้วก็สามารถอัดได้นะครับ มีช่องเสียบไมค์นะครับ แล้วก็ตัดต่อวิดีโอได้อีกด้วย แต่ผมไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็มีแอป ที่จะเอาไว้ใช้ในโทรศัพท์นะครับ เอาละครับ งั้นเรามาดูเครื่องกันเลยครับ สภาพเครื่องนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นกล่องสี่เหลี่ยม ด้านหน้านะครับ ก็จะมีช่องเสียบ USB นะครับ ก็เอาไว้ใช้เก็บวิดีโอที่เราอัดเอาไว้นะครับ ช่องที่2นะครับ ก็คือช่องเสียบไมค์ครับ ช่องที่3นะครับ ก็คือช่องเอาไว้เสียบหูฟังครับ ต่อมาด้านขวานะครับ ก็คือตรง record นะครับ ก็จะเป็นสัญญาณบอกนะครับ ว่าอัดหรือยัง อะไรอย่างนี้ แล้วก็มีปุ่ม power นะครับ เอาไว้เปิดปิด แล้วก็ตรงด้านขวานะครับ ก็คือเซ็นเซอร์ครับ ด้านหลังนะครับก็คือ ทางด้านซ้ายก็จะเป็นสายพวก component ทั้งหลายนะครับ ซึ่งผมไม่ได้ใช้นะครับ ผมจะใช้ตรงของ HDMI เท่านั้นนะครับ อธิบายง่ายๆนะครับสำหรับช่องเสียบ in กับ out นะครับ คือ in เนี่ย เราก็ต้องเอาสายของ WiiU นะครับ HDMI นะครับ เสียบเข้าไปครับ ก็คือมันจะส่งภาพนะครับของ WiiU เนี่ยเข้าไปที่ตัวเครื่องครับ และส่วนปุ่ม out เนี่ยก็คือเอาภาพของ WiiU เนี่ย ออกไปสู่จอทีวีครับ ผมก็อธิบายแบบชาวบ้านชาวบ้านแล้วกันนะ <laughs> แล้วส่วนทางต่อมาเป็นสายแลนนะครับแลนเนี่ยเอาไว้ทำอะไรแลนก็เอาไว้ใช้พวกอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับของตัวเครื่องนะครับ ส่วนทางด้านขวานะครับ ก็แน่นอนครับว่าเอาไว้เป็นที่เสียบอะแดปเตอร์นะครับของตัวเครื่อง Avermedia มาดูด้านล่างครับสำหรับด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นที่ใส่ external นั่นเองครับ แต่ผมก็ไม่ได้ใช้ครับ ผมใช้USB นะครับ ก็ข้างในก็โล่งโจ้งครับอ๋อผมลืมไปเลยสิ่งสำคัญนะฮะ ก็คือรีโมทครับ ตัวของ Avermedia นะครับจะมีรีโมทนะครับ ก็จะใส่ถ่าน 2 ก้อนนะครับ ปุ่มที่จะใช้หลักๆเลยนะฮะ ก็จะมีทั้งหมด 5 ปุ่มนะครับ ปุ่มแรกคือปุ่ม power ครับ เอาไว้ใช้เปิดปิดนะครับ ต่อมาก็จะเป็นปุ่มเมนูนะครับ แล้วก็ปุ่มอัดครับ record ปุ่ม F1 นะครับ เอาไว้ใช้พวก format USB นะฮะ หรือว่าเอาไว้ใช้ หรือว่าเอาไว้ถอด USB นั่นเอง แล้วก็ปุ่ม delete ครับ งั้นเราจะมาข้ามขั้นตอนในตอนที่เรามาเริ่มใช้เครื่องตรงนี้กันเลยนะฮะ งั้นเรามาเสียบ USB ก่อนเลยนะฮะ แล้วก็เสียบ USB นะครับ สายด้านหลังเสียบเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้ง HDMI แล้วก็ตัวสายอะแดปเตอร์ จากนั้นนะฮะ เราก็มาเปิดเครื่องครับ เราก็ใช้รีโมทก็ได้นะฮะ หรือจะกดปุ่มตรงตัวเครื่องก็ได้นะครับ ก็กดปุ่ม power ครับ เมื่อขึ้นหน้าจอนะครับ มันก็จะให้ repair ครับ ก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับ ก็กดโอเคไปเลยครับ แล้วเราก็รอสักพักหนึ่งให้ครบ 100% แสงหน้าต่างอาจจะเยอะไปหน่อย <laughs> โอเค งั้นเราก็มาเปิดเครื่อง WiiU กันเลยครับ เปิดปุ๊บมันก็จะขึ้นนะฮะว่าเราเสียบอะไรไปบ้างนะครับ ก็ผมเสียบแค่ USB เฉยๆนะครับ เราจะมาสาธิตเฉยๆนะครับ ว่ามันใช้งานยังไงแบบโดยหลักๆ เอาละ เปิดมาปุ๊บงั้นเราจะมาลองอัดดูนะครับ เราขึ้นหน้าจอตรงนี้แล้วนะฮะ ก็หยิบรีโมทมาเลยครับ แล้วกดปุ่ม Record ครับ ปุ่มวงกลมสีแดงนี้นะครับ แล้วก็สังเกตนะครับ ตรงตัวกล่องนะครับ ก็จะมีไฟสีแดงกระพริบกระพริบนะฮะ ตรงสัญญาณตรงนี้ถ้าเกิดยิ่งกระพริบไวนะครับ แปลว่าตัว USB ของเราเนี่ยใกล้จะหมดแล้ว แล้วผมก็กดปิดนะครับ กดปิดทีนึงปุ๊บ ตรงไฟสีแดงตัวที่ปุ่มอัดเนี่ย มันก็จะกระพริบรัวๆครับ จนกว่ามันจะหยุดนะครับ เมื่อหยุดปุ๊บแปลว่าเราสามารถที่จะถอดได้แล้วนะครับ ผมจะให้ดูแบบคร่าวๆนะครับ ที่ไว้ใช้หลักๆเลยสำหรับของผมนะครับ โอเคครับ งั้นเรามาดูในหน้าเมนูกันเลยครับ ซ้ายบนนะครับ จะบอกเวลานะครับ ของผมเนี่ยUSB อยู่ที่ประมาณ8กิกนะครับ ก็คืออัดได้ทั้งหมด 54 นาทีนะครับ งั้นเรามาเข้า Media Studio กันครับ นี่คือวิดีโอที่เราอัดเอาไว้นะครับ ก็คือประมาณ 6 วินะครับ มีขนาด 14.6 เมกนะฮะ เมื่อเราอัดเสร็จแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกด F1 นะครับ ตรงหน้าเมนูนะครับ Eject Disk นะฮะ ถึงจะค่อยถอด USB ออกนะครับ F1 ปุ่มนี้นะฮะ แล้วเราก็รอสักครู่นะครับ เราสามารถถอด USB ได้แล้วครับ ก็ถอดออกมานะฮะ แค่นี้ครับ จบแล้วครับ ผมก็ได้โชว์การใช้งานคร่าวๆนะครับ ตอนที่ผมอัดเกม WiiU นะครับ ก็หวังว่าทุกคนน่าจะเห็นภาพกันแล้วนะครับ ว่าผมต้องใช้งานยังไงสำหรับใครที่ต้องการอัดเครื่องเกม WiiU PS3 หรือ PS4 นะครับ ก็ใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับ ผมว่าราคาน่าจะลงแล้ว งั้นเราก็จบลงเพียงแค่นี้นะครับ ก็ขอบคุณมากครับที่รับชมครับ สวัสดีครับ